แวะเวียนมาโซนบรรทัดทอง ใครยังไม่มีกับข้าวอร่อยอร่อยกิน แนะนำร้านนี้เลยค่ะทุกวันนะคะ
เปิด
ตั้งแต่ 8 โมงเป็นต้นไปอยู่ทุกวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวพามาดูทางเข้ากันก่อนเลย ร้านก็จะอยู่ในซอยโรงแรมเจริญผลนะคะ ถนนเส้นบรรทัดทองค่ะ ถ้ามาจากทางโลตัสพระราม1นะคะ ก็คือตรงมาเรื่อยๆค่ะ ปากซอยจะอยู่ซ้ายมือ แล้วก็ตรงเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ จะมีทางเลี้ยวเข้าไปที่ Royal Court ค่ะ ร้านก็จะอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์ Royal Court ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนหาไม่ยากค่ะ กับข้าวแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อย่างวันนี้ก็จะมีต้มเนื้อ ทีเด็ดของร้านป้าเขาก็จะเป็นไก่ทอดนะคะ ซึ่งหมดไวมากๆเลย ถ้าไม่รีบสั่งไว้ก่อนก็จะอดกิน หนังนี่กรอบมากๆนะคะ ตัวด้านในคือฉ่ำแล้วก็รสชาติกำลังดีไม่ต้องเติมน้ำจิ้มเลย
ร้านนี้เป็นนักต้มตุ๋น
อันนี้ก็จะเป็นเขียวหวานเนื้อใส่หน่อไม้ ไข่ลูกเขย เมนูในแต่ละวันก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ จะมีอัปเดตในเพจให้ทุกเช้าของทุกๆวันนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาเราก็มีบริการจัดส่งด้วยนะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งกับเบอร์ทางร้านได้เลยค่ะ ใครกินข้าวแล้วกลัวติดคอ มีร้านน้ำอยู่ข้างๆนะคะ ชื่อร้านบางบูกาแฟบูดค่ะ ร้านนี้จุดเด่นเขาจะอยู่ที่กาโมกะพอตเลยค่ะ ชากาแฟสดนะคะ สามารถสั่งได้ที่ร้านนี้เลย หรือถ้าใครไม่กินชากาแฟนะคะ ก็จะมีพวกน้ำโซดาต่างๆ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้ามาสั่งกันได้นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาก็สามารถโทรสั่งได้เช่นกันค่ะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ อยู่ที่ 25-35 บาทเท่านั้นเองทุกคน เช้าๆพ่อค้าใจดีชอบไปซื้อปาท่องโก๋มาให้ลูกค้ากินฟรีด้วยนะคะ ร้านบางบูกาแฟบูดนะคะ จะอยู่ทุกวันจันทร์อังคารค่ะ เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าเป็นต้นไปจ้า ใครมาไม่ถูกโทรเข้าเบอร์ได้เลย